น้องมุก อ้ายมีหยังจะเว้านำ แต่บ่ฮู้ว่าน้องมุกสิทนฟังได้บ่
อยากเว้าอีหยังก็เว้ามาติล่ะบ่มีไผห้ามดอก
เริ่มตั้งแต่ เราสองคนแต่งงานกัน อ้ายก็ถูกไล่ออกจากงาน เราสองคนก็ลำบากมาตลอด แต่ว่าน้องมุก ก็ยังอยู่กับอ้าย น้องมุกนี่สร้างเป็น
บ่ต้องเว้าดอกมุกรู้อยู่ว่าอ้ายสิเว้าอีหยัง
และหลังจากนั้น เราก็เอาเงินมาลงทุนเฮ็ดธุรกิจ แล้วมันก็เจ๊งบ่เป็นท่า แต่ว่าน้องมุก ก็ยังอยู่กับอ้าย น้องมุกนี่สร้างเป็น
บ่ต้องเว้าดอกมุกรู้อยู่ว่าอ้ายสิเว้าอีหยัง
แล้ว พอเราย้ายมาอยู่หม้องนี้ได้บ่โดน อ้ายก็เป็นโรคหัวใจอีก บ่ฮู้สิตายมื้อใด แต่ว่าน้องมุก ก็ยังอยู่กับอ้าย น้องมุกนี่สร้างเป็น
อ้ายบ่ต้องเว้าดอก มุกรู้อยู่ว่าอ้ายสิเว้าอีหยัง
อ้ายขอเว้าเถอะ อ้ายอยากเว้า
ถ้าอยากเว้าก็เว้าเลยสั่นแต่ว่าอย่าส่งมุกหลายเด้อมุกเขิน
น้องมุกนี่ สร้างเป็นโตช่วยดีเนาะ น้องมุกนี่ สร้างเป็นโตช่วยดีเนาะ
อีหยังนะ ว่ามุกเป็นตัวซวยบ่
โอ้ หยอกหยอกเล่นซื่อๆ
มื้อหน้าอย่ามาเว้าแบบนี้อีกเด้อซั้นเขาหนีอีหลีเด้
จ้า เป็นว่า อ้ายขอโทษกันแล้วกันเนาะ เอ้าน้องมุก สองมื้อก่อน อ้ายซื้อลอตเตอรี่ไปชุดหนึ่ง มื้ออื่นเลขสิออกแล้ว น้องมุกเก็บไปตรวจโลด
เอ้า แล้วอ้ายคือบ่ไปตรวจเอง
บ่ดอกอ้ายทำใจแล้วล่ะ มันบ่ถูกดอก ซื้อมาเป็นศาสตร์แล้วบ่เคยถูกจักเทื่อ
อ้าวมุกมาอย่างค่ำๆมืดๆมามาเข้ามานั่งก่อน
ไอ้อิน เปิดผล มีเรื่องสิปรึกษาไหม
มีหยังเนี่ย
คือตอนนี้มุกกลุ้มใจแฮงอะ มุกย้านไอ้ผาเลาตาย
โอ้ย มันบ่เป็นหยังดอก มันเป็นโรคหัวใจแบบนี้มาโดนแล้ว
มันบ่แม่นเรื่องนั้น คือว่า ไอ้พาเราถือรางวัลที่หนึ่ง30 ล้านน่ะ แล้วมุกบ่กล้าบอกเล่าอ่ะมุกย้านเลาตาย
โอ้โห ก็นึกว่าจะเรื่องอีหยัง แค่บักผาถึกรางวัลที่หนึ่ง30 ล้าน บักผาถึกรางวัลที่หนึ่ง30 ล้าน
เอ้า แล้วบักผามันบ่ซอกตายตีมันยังเป็นโรคหัวใจอยู่
ก็นั่นล่ะเอื้อฝน ก็ย้อนมุกบ่กล้าบอกเล่านี่ล่ะ มุกย้านเลาตาย
อาจังซี่บ่ต้องห่วง เดี๋ยวคนสลาดยังไงยิงเนี่ยจะเป็นคนจัดการเอง ฮะ เป็นจังไดสำบายดีบ่บักคำน้อย
คันสบายดีอ่ะ ผมสิมานั่งอยู่หมองนี้บ่ ฉลาดถามเนาะ
มึงสิว่ากูโง่ก็บอกว่าตรงๆโลด กูบ่เครียดให้มึงดอก เออ แล้วมื้อนี้เลขออกนะ มึงที่ซื้อเลขไว้บ่ถือบ่
ผมลักซื้อไปชุดหนึง ได้ให้น้องมุกไปตรวจ เขาบ่ถือดอก
เฮ้ย แต่ถ้าเกิดว่ามึงถือรางวัลที่หนึ่ง30 ล้านขึ้นมามึงเสียจังได
มันบ่ถือดอกอ้าย ผมซื้อมาบ่ฮู้จักงวดเห็นถือจักงวด
แล้วถ้าเกิดมาถือขึ้นมาแท้ๆล่ะ
เออคันมันถือนะ30 ล้านบ่ เดี๋ยวผมสิแบ่งให้อ้ายครึ่งหนึง15 ล้านเอาไปเลย
มึงสิแบ่งให้อ้าย15 ล้าน
เออ เฮ้ย เฮ้ยไอ้ยิน เป็นยังวะเฮ้ย ไอ้ยิน เฮ้ยซอยนะ ไอ้ยิน
เอ้า
เป็นยังวะ
ไอ้ยินไอ้ยินไอ้ยินไอ้ผาไอ้ยินแล้วเป็นอีหยังเนี่ย
บ่ฮู้คือกัน คอยบอกว่าคันถือเลข30 ล้านสิแบ่งให้15 ล้านเราเป็นแบบนี้เลย
ก็อ้ายไปบอกนำเลาจังซั่นน่ะ เลาก็ดีใจจนซักตัว บัดห่าเลาฟื้นขึ้นมาน่ะจำคำเว้าเจ้าของไว้นำเด้อไอ้ผา เพราะว่าอ้ายน่ะ ถูกรางวัลที่หนึ่ง30 ล้านอีหลี
ฮะ ไอ้ถือเลขอีหลีบ่ อ๋อไอ้ยินเราก็เลยดีใจ ที่สิได้ส่วนแบ่ง15 ล้าน โรคหัวใจก็เลยกำเริบแบบนี้แม่นบ่
หลายผาเด้ บ่ดีใจจนโรคหัวใจกำเริบคือเขาบ่
ก็ ดีใจคือกัน แต่ ไม่ได้ตื่นเต้น เฉยๆ
แสดงว่าไอ้ผาเศร้าแล้ว ไอ้ผาเศร้าเป็นโรคหัวใจแล้ว
เฮ้ย น้องโม
เอา เราไอ้ยินเด้